สดีค่ะอา Jira channel ว่ายังไงคนรักการทำสีผมทุกคน วันนี้ฝนจะมารีวิวครีมย้อมสีผมตัวนี้ค่ะ L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme ซึ่งบอกไว้เลยว่าการทำสีผมโทนหม่นๆอะไรแบบนี้ มันเป็นสีที่ทำยากมากทุกคน แต่สำหรับวันนี้ฝนจะใช้แค่ตัวนี้แค่ตัวเดียวกล่องเดียวเท่านั้น บอกเลยว่าเอาอยู่คือจบไม่ต้องหาสีผมที่ต้องเอามาผสมนู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าแชมพูม่วงให้มันแบบเยอะแยะให้มันวุ่นวายนะคะทุกคน สีที่ฝนใช้ในวันนี้นะคะ เป็นสี หกจุดหนึ่งหนึ่ง สี Smoky Ash หรือว่าสีบรอนซ์เข้มประกายหม่นเหลือบหม่นซึ่งสีที่ได้บอกเลยว่ามีความพอใจมากๆ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าสีผมสีนี้ฝนทำอะไรมาบ้างไปกันเลย ก่อนจะไปย้อมผมนะคะ วันนี้ฝนขอมาฟอกโคนผมก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าโคนผมของเรานะคะ ยาวมากแล้วทุกคน ครีมฟอกผมที่ฝนจะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะจิ๊ดิง L'Oreal Paris Excellence B Supreme นะคะ หน้าตาแพคเกจจิ้งก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูข้างในกล่องกันเถอะนะคะ ว่ามีอะไรบ้างทุกคน โอ้ my god มันคืออะไรอะเยอะมาก มีความอลังการล้านแปดมากทุกคนดูสิฝนก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มครีมฟอกผมนะคะ จะมีน้อง เอ หนึ่ง High Lifting Bleach Powder นะคะ แล้วก็ หนึ่ง บี Developer นะคะทุกคน หนึ่ง ซี เป็น Lightening Cream นะคะทุกคน อีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีแชมพูกับมาร์คผมมาให้นะคะ ใครที่ซื้อไปแล้วแนะนำว่าเปิดอ่านคู่มือด้วยนะจ๊ะ ถุงมืออยู่ในคู่มือนะเราไปผสมครีมฟอกผมกันเถอะค่ะทุกคน เราจะมาผสมครีมฟอกผมก่อนนะคะ โดยฝนจะใช้ หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี นะคะ ผสมเข้าด้วยกันนะทุกคน เสร็จแล้วฝนก็จะปิดฝานะคะ ฟึบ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 แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเขย่านะทุกคน อันนี้ หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี ผสมกันเสร็จแล้วฝนก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะ เป็น หนึ่ง ซี นะทุกคน เจาะเลยจ้า รออะไร บีบเลยจ้า ทุกคนตอนนี้นะคะ ฝนก็ได้ไปแบ่งช่อผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือโคนผมที่ยาวออกมานะคะ เราจะฟอกแค่โคนสีดำตรงนี้นะทุกคน ความจริงถ้าอยากให้ฟอกโคนง่าย ๆ ก็คือยาวประมาณแบบเซนสองเซนก็ฟอกเติมโคนได้เลยนะคะ เริ่มที่ช่อแรกเลย ข้างในนะคะ ทริคของการฟอกผมของฝนเนี่ยฝนน่ะจะแบ่งผมเป็นช่อเล็กๆนะคะ แบบเล็กมากทุกคน เพราะว่า ตอนที่เราฟอกอะเราต้องทำเวลานิดนึงนะ ถ้าเรามัวแต่เออระเหยอะไรอย่างเงี้ยน้องผมของเราก็อาจจะมีความสีไม่เท่ากันนะคะแล้วก็ทริคที่สองนะคะที่เราจะมาบอกวันนี้ก็คือสำหรับคนที่ฟอกผมเองไม่เคยฟอกผมย้อมสีผมมาก่อนแล้วก็ มีความไม่มั่นใจว่าย้อมมาแล้วฟอกมาแล้วมันจะเป็นสีอะไรยังไงแล้วก็สุขภาพผมมันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่กล้าทำเนี่ยแนะนำว่าให้ลองตัดผมช่อเล็กๆข้างในนะคะเอามาฟอกหรือว่าเอามาย้อมดูนะคะเพื่อประเมินดูนะคะว่าผมของเรามันไหวไหมอะไรยังไงนะแนะนำว่าแบบวิธีนี้คือแบบ work มาก ก่อนที่จะไปย้อมสีผมนะคะฝนขอพูดสั้นๆทุกคนสั้นๆที่อยากจะมาบอกเลยนะคะก่อนหน้านี้โคนผมที่งอกใหม่แล้วก็ต่อมาจะเป็นแบบโคนผมที่เคยฟอกก่อนหน้านี้แล้วฝนก็คือมีความแบบสองจิตสองใจว่าจะฟอกต่อดีไหมกลัวว่าผมมันจะขาดนะคะแต่ก็แบบ เอ๊ะอะไหนลองซิพอฟอกไปแล้วทุกคนดูว่าสีผมมันสม่ำเสมอกันมากเฮ้ยแต่ข้างบนฝนฟอกไปแค่รอบเดียวนะคะสีมันได้สว่างแบบสีทองสว่างอะไรประมาณนี้แล้วถ้าฟอกอีกรอบมันก็คงแบบจะกลมกลืนไปกับข้างล่างนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเราจะมาย้อมสีผมสีเข้มนะคะมันก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอเตือนนะคะว่าครีมฟอกผมของ loreal อ่ะใครจะใช้แบบขวดนะคะก็แนะนำว่าผสมทีละขวดดีกว่านะคะน้องจะได้แบบไม่พุ่งกระจายนะแล้วก็ตอนเปิดฝาก็ห่างหน้านิดนึงนะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะมาย้อมสีผมแบบโทน ash สีที่ฝนจะย้อมเป็นสี หกจุดหนึ่งหนึ่ง Smoky Ash นะคะข้างๆกล่องนะคะก็จะมีสีผมบอกมาให้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ฟอกผมเลยนะคะผมสีโทนน้ำตาลเข้มนะคะย้อมไปแล้วก็จะได้สีน้ำตาลประมาณนี้นะคะที่จะออกแบบหม่นๆนิดๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าโทนแบบน้ำตาลอ่อน light brown นะคะประมาณแบบผมฝนหรือเปล่า สีมันตรงกันเวอร์ก็จะย้อมออกมาก็จะได้สีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับสีย้อมผมนะคะผมฝนคือยาว มากๆนะคะฝนใช้ทั้งหมดสามกล่องนะคะส่วนคนที่ผมประมาณไหล่ใช้หนึ่งกล่องนะคะแล้วก็คนที่มานี้นะคะก็ใช้สองกล่องนะคะเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะ คอนเซปต์เดิมข้างในคือของเยอะแบบจุกจุกสำหรับครีมย้อมผมนะคะก็จะมี หนึ่ง เอ Color Link Cream นะคะแล้วก็ หนึ่ง บี Developer นะคะสำหรับครีมย้อมผมนะคะก็จะมีหัวแปรงแถมมาด้วยนะคะคู่มือมาให้นะคะหนึ่งแผ่นใหญ่ๆสำหรับสีผมตัวนี้นะคะก็จะมีแชมพูม่วงสระโดยเฉพาะนะคะแล้วก็มีมาร์คผมนะคะหลังสระเพื่อถนอมสีผมด้วยนะคะน้องสีก็พร้อมแล้วเราไปเริ่มย้อมสีผมกันเลยค่ะฝนก็จะใช้ หนึ่ง เอ ตัวนี้ผสมกับ หนึ่ง บี ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เขย่าน้องเลยจ้ะ ตอนนี้นะคะฝนก็แบ่งผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แบ่งผมออกเป็นสองฝั่งก่อนนะ เสร็จแล้วก็จะแบ่งเป็นช่อหน้าแบบนี้แล้วก็ช่อข้างหลัง เยอะแยะมากมายอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้อมโคนกันก่อนนะทุกคนยิบไปเลยจ้ะแบบนี้ตุ้งนึงทริคสำหรับการย้อมสีผมนะคะ แนะนำว่าควรสระผมมาแล้ว หนึ่งถึงสอง วันนะคะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องใช้ครีมนวดผมหรือว่าทรีทเมนต์หมักผมมาก่อนนะคะ เพื่อให้ผมของเรานะคะ มีน้ำมันธรรมชาติจากผมนะคะ จะช่วยให้สีเราเนี่ยย้อมแล้วก็ติดง่ายๆเนอะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก่อนที่เราจะย้อมผมนะคะ ฝนแนะนำว่าให้ใช้วัสลีนนะคะ มาเก็บกรอบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ใบหงใบหูหรือว่าต้นคอ ตอนเราล้างออกเนี่ยมันจะทำให้แบบล้างออกง่ายมากๆ วันนี้นะคะ ฝนก็จะลงโคนผมก่อนนะคะ เพราะว่าโคนผมของฝนเนี่ยมีความเข้มมากๆนะคะ พอลงโคนผมเสร็จประมาณแบบสิบนาทีนะคะ เราค่อยกลับมาลงส่วนที่เหลือเนาะฝนจะใช้เป็นหวีแปรงตัวนี้เลยนะ ลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่ที่ครอบหูนิดนึงนะ ติ้งอุปกรณ์เสริมของฝน แล้วก็ลงไปนวดนวดน้องเลยจ้า อันนี้คือผมที่ฝนทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาลงส่วนที่เหลือเลยนะทุกคน พอลงครีมย้อมผมทั่วแล้วนะคะ ฝนจะทิ้งไว้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าตามด้วยแชมพูม่วงสูตรพิเศษที่เขาแถมมาให้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการย้อมสีผมโทนหม่นเองง่ายๆที่บ้านค่ะทำตามทริคที่ฝนบอกไปเลยนะทุกคน ได้สีแอชชัวร์ไม่ต้องง้อร้านอ๋อก่อนจะไปนะคะ ฝนจะมาสรุปสั้นๆก่อนนะทุกคน สรุปนะคะ ฝนใช้ครีมฟอกผมไปประมาณสองกล่องนะคะ ฟอกแค่รอบเดียวนะคะสำหรับสีย้อมผมฝนใช้ไปทั้งหมดสามกล่องนะทุกคนไอเราก็เป็นคนที่ฟอกผมมานานแต่ว่าสภาพผมของเราก็ยังแบบอ่ะดูใกล้ๆสภาพผมของฝนก็ยังมีความแบบสุขภาพดีนะคะ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะทุกคนดูดิ บอกเลยว่าการย้อมครั้งนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ไม่แสบไม่ร้อนล้างออกง่ายมากๆ แล้วก็ที่ถูกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือสีผมมีความชัดมาก อยากจะพูดมากว่าสีข้างกล่องที่บอกมาสีแบบตรงเป๊ะมาก ก่อนย้อมนะคะ ที่ฝนให้ดูชาร์ตสีไปว่าสีมันตรงกันเวอร์สีโคนผมฝนเป็นประมาณเนี้ยพอฝนย้อมจะได้สีแบบนี้สีกับโคนผมของฝนนะคือสีมันตรงเวอร์น้องไม่มีความแอบแบบกระโดกกระเดกไปแบบโทนอื่นเลยสำหรับใครที่หาแบบครีมย้อมผมแบบ งบหลักร้อยเนี่ยย้อมเองได้แบบง่ายๆ ฝนแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme Get the Ash You with Ash Home งบหลักร้อยครบจบในกล่องเดียวค่ะ